เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น ToytaAltis ปี 02 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับแม็กเวลเงาวับเลยทีเดียว ขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายๆครับรถสวยๆ 39,990 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี พร้อมใช้ภายในสะอาดน้ำมันล้วนๆนะครับเดินทางไกลสบาย แอร์เย็นเพลงมีฟังครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในสวยสะอาดเลยครับเบาะหนังสภาพดีฟูๆไม่ขาดไม่แฟบเกียร์ธรรมดา หน้าต่างมือหมุนนะครับคันนี้หน้าต่างเป็นมือหมุน นี่ระบบไม่ซับซ้อนครับดูแลง่ายไม่จุกจิก พิกัดดูรถอยู่สายไหมนะครับนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ